น้องแพรจะถามว่าอ้าวแล้วจะรออะไรล่ะถ้ามันไม่มีอะไรให้รอก็ซื้อเลยสิเพราะ valuation มันก็ยังถูก ผมคิดว่าตอนนี้ตัวเลขหลายๆอย่างในประเทศจีนที่เกี่ยวกับโควิดเนี่ย ผมยังค่อนข้าง question mark เนาะภาวะอย่างเงี้ยมันจะเสริมเรื่องสภาพคล่องซึ่งเวียดนามเนี่ยอาจจะยังด้อยกว่าในเรื่องของสภาพคล่องแต่ภาพเศรษฐกิจภาพ ความที่จะมีปัญหาในอนาคตเรื่องการขัดแย้งทาง geopolitical เนี่ยเวียดนามไม่มีเลยนะเวียดนามดูเหมือนมีโอกาสจะเป็น V shape ถ้า GDP ปีหน้าเขาโตได้สัก 6% เนี่ยผมคิดว่าทุกอย่างมันก็จะค่อยๆค่อยๆคลี่คลายไปแล้วก็รวมถึง ประมาณนั้นแต่จริงไม่ได้เป็นสาระสำคัญนะจริงๆถ้าไปดูเมืองจีนเนี่ย เมืองจีนก็ไม่ได้เป็น frontier market เนาะแต่ผมก็เห็นฝรั่งเขาน้อยเหมือนกันอันนี้ฝากไว้ให้คิดแต่กันฝากไว้ให้คิดคือผมไม่แน่ใจว่าอินโดนีเซียก็เป็นประเทศที่ GDP per head มันเหนือเวียดนามนิดหน่อยแต่ฝรั่งเขาเยอะ งงไหมฮะ NVDR อะไรพวกนี้เข้าเยอะประเทศไทยเข้าเยอะเหมือนกันแต่เวียดนามเข้าน้อยจีนเข้าน้อยผมไม่แน่ใจว่ามันมี policy บางอย่างหรือเปล่าที่แบบคุณเป็นประเทศสังคมนิยมอ่ะ อาจจะคุณเปลี่ยนกฎหมายเปลี่ยนอะไรไม่รู้ว่าได้เร็วมากได้อะไรที่มันคำนวณไม่ได้มันไม่ได้เป็นเหมือนระบบที่พวกเขาเข้าใจอ่ะ มันอาจจะมีทำให้ต่อให้มันเป็น emerging market อ่ะเงินทุนก็อาจจะไม่ได้เข้าเหมือนอย่างที่เราคิดว่ามันเหมือนเมืองไทยอะครับนึกภาพอันนี้ผมตั้งเป็นข้อสังเกตนะแต่ผมก็ไม่รู้นะถ้าผิดช่วยแก้ไขด้วยนะครับก็เดาๆมาคุยกันสนุกสนุก
โอเคค่ะขอบคุณพี่มี่ค่ะพี่มี่มาแตะที่ตลาดหุ้นจีนอีกสักเล็กน้อยตลาดหุ้นจีนตอนนี้เริ่มเปิดเมืองเริ่มคลายล็อกดาวน์แล้วพี่มี่มองตลาดหุ้นจีนตอนนี้ยังไงบ้างคะ
ก็ตลาดหุ้นจีนเนี่ยจริงๆผมมองว่าเนี่ยมันเป็น timing ของการใกล้จะได้ลงทุนแล้วนะสำหรับผมนะฮะใกล้ของใกล้ละเพราะว่าจริงๆพลาดไปนิดนึงคือพฤศจิกผมก็คิดว่ามันจะขึ้นแหละแต่ไม่คิดว่ามันขึ้นเร็วขนาดนี้ขึ้นทีเดียว 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เนาะส่วนตัวยังคิดว่าถ้ายังไม่มีอ่ะรอสักหน่อยรอสักให้มันย่อจากที่มันขึ้นไป 30% เนี่ยสัก1 ใน 3หรือครึ่งนึงเนี่ยตรงนั้นน่าจะเป็นเลเวลที่ลงทุนได้นะครับเพราะว่าเมืองกำลังจะเปิดแล้วน้องแพรจะถามว่าอ้าวแล้วจะรออะไรล่ะถ้ามันไม่มีอะไรให้รอก็ซื้อเลยสิเพราะ valuation มันก็ยังถูก ผมคิดว่าตอนนี้ตัวเลขหลายๆอย่างในประเทศจีนที่เกี่ยวกับโควิดเนี่ย ผมยังค่อนข้าง question mark เนาะเหมือนมีข่าวหนึ่งที่เขาบอกว่า คนติดเชื้อโควิดในกวางโจว
ลดคำนิยามกัน
อาทิตย์หนึ่ง
อืม
160,000 คนสมมุตินะครับ 100,000 แต่มีคนตาย0 คนอะไรอย่างเงี้ยจริงเหรอวะ มันฟังดูแปลกๆเว้ยเพราะว่าเราลองคิดนะประเทศทั่วโลกอ่ะเขาฉีด mRNA กันแล้วซึ่งมันก็ช่วยปกป้องไประดับหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแพร่เชื้อให้แพร่เชื้อได้ช้าลงปกป้องให้ตายยากขึ้นป่วยหนักยากขึ้น อัตราการเสียชีวิตมันก็ยังสูงกว่านี้ถูกไหมครับจีนตอนนี้ต้องยอมรับว่าเกือบทั้งประเทศอ่ะมีคนฉีด mRNA น้อยมากนะ น้องแพนนึกดิถ้ามันยังไม่มีคนฉีด mRNA อ่ะแปลว่าเขาก็แพร่เชื้อโคตรง่ายเลยถ้าเขาติดมันก็คือจะไปสู่อะไรที่เร็วกว่าชาติอื่นที่เขามีติดเขาเรียกว่าถ้าเรามีภูมิอยู่ในตัวบ้างอ่ะบางคนมันก็ไม่แพร่บางคนก็แพร่อะไรเงี้ยบางคนอ่อนแอบางคนแข็งแรงแต่เนี่ยคือ
อืม
resume เหมือนทุกคนไม่มี mRNA อ่ะเพราะนั้นจริงการแพร่ระบาดอ่ะมันมีสิทธิ์จะมากกว่าที่เราคิดโดยเฉพาะในช่วงมกราคมกุมภาที่เป็นตรุษจีนเป็นปีใหม่ที่ผู้คนจะเคลื่อนย้ายกันทีเป็นพันๆล้านเที่ยวแบบกลับไปบ้านไปเจอผู้คนเจอพ่อแม่เนี่ยเรามอนิเตอร์ตรงนั้นดีๆแต่ถ้าหลังจากนี้แล้วเนี่ยผมเชื่อว่าปีหน้าจะเป็นปีที่ เศรษฐกิจจีนจะกลับมาโตแรงผมฟังฝ่ายรัฐบาลหรือว่า เขาเรียกนักวิเคราะห์ในจีนนะครับบางคนก็เดาว่าปีหน้า GDP จีนจะโต 6-8 อะไรเงี้ยซึ่งปีนี้ก็ตั้ง 5.5 ก็เหลือ 4 เหลือ 3ยังไม่รู้ว่าตอนนี้อาจจะเหลือ 2 กว่าๆหรือ 3 ประมาณเนี้ยแต่ปีหน้าไอ้ 6-8 ไม่กล้าคิดหรอกแต่กลับมาโต 4-5% เนี่ยเขาตื่นเต้นแล้วนะน้องแพร
อืม
มันก็ฟื้นทุกอย่างกลับมาแล้วเราลองไปดูงบรายตัวเนี่ยเริ่มเห็นทรายบางอย่างอ่ะผมพูดตัวเร็วๆเหมือนพวกอีคอมเมิร์ซจีนก็ได้ที่ทุกคนตามพวก Alibaba JD.com Pinduoduo อะไรพวกเนี้ย จริงๆแล้วเนี่ย ภาพมันยังไม่ได้ฟื้นตัวหรอกเพราะมันล็อกดาวน์ใช่ไหมครับน้องแพรแต่เราจะไปดูเนี่ย top line มันก็ไม่ค่อยดีทุกคนก็เดาถูกนักวิเคราะห์ก็เดาถูกแต่ถ้าไปดูบรรทัดสุดท้ายเนี่ยเฮ้ยมันทำดีกว่าคาดมันควบคุมต้นทุนได้มันประหยัดต้นทุนได้มันจัดการ SG&A ได้ดีขึ้นมากๆๆๆเพราะฉะนั้นถ้าเปิดประเทศกลับมาแล้วยอดขายมันกลับมาน้องแพรลองนึกสิครับ ถ้าเขายังควบคุม control ต้นทุนได้ดีอยู่เนี่ยภาพกำไรหรือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็อาจจะเป็นทรายที่ดีกว่าที่ทุกคนคาดบน valuation ที่ต่ำมาก เดี๋ยวภาพออกไหมครับแต่ต้องไปดูรายตัวนะเพราะว่า อย่างอาลีบาบาเนี่ยจริงๆตลาดมันลบเท่าไหร่ไม่รู้บาบาก็ลบมากกว่าเพื่อนแต่พินตัวเนี่ยโอ้โหมันโตมันกิน market share จากอาลีบาบาJD ก็ยังพอไปได้ก็ยังโตแต่ว่าอาลีบาบาก็เสีย market share เราก็ต้องไปเลือกว่าเราจะเอาใหญ่แต่มั่นคงมีลูกเยอะแยะที่เผื่อว่าลูกจะมาปลดล็อกหรือเราจะเอาเฉพาะตัวที่แบบมันกิน market share เพราะผมเชื่อว่าการกินแชร์เนี่ย สำหรับบาบาไม่ใช่เรื่อง short term จากโควิดนะ ส่วนตัวผมแอบคิดว่าอย่างน้อยอีก3ปีอ่ะเรายังเห็นภาพของอาลีบาบาที่เสีย market share อยู่และพินตัว Kuaishou Douyin Kuaishou นี่ก็เป็นไอ้แพลตฟอร์ม short video นะครับ Douyin ก็ TikTok อะไรพวกเนี้ยตอนนี้เขาทำอีคอมเมิร์ซมาแย่งอาลีบาบากันแบบเยอะมากเพราะนั้นเนี่ยภาพของการถูกตัวเล็กๆน้อยๆมาแย่งเนี่ยโดยเฉพาะที่รัฐบาลก็สนับสนุนให้ตัวเล็กๆน้อยๆมาแย่งเนี่ยมันอาจจะ อาลีบาบาก็อาจจะน่าสนใจน้อยหน่อยในมุมนี้นะครับแต่ถ้ามุมว่าเขาเป็น holding เขามีบริษัท cloud เขามีบริษัทลูกมีเลอมามีอะไรเยอะแยะไปหมดเนี่ยมันก็อาจจะดูว่าถูกและน่าสนใจใกล้ๆเนี่ยเรามองแบบไม่ long term มากผมมีความรู้สึกว่าเวียดนามมันจะฟื้นตัวก่อน
อืม
จีนนี่เด่นกว่าเวียดนามเรื่องเดียวสองสามเรื่องเรื่องที่หนึ่งก็คือ valuation มันถูกกว่าเนาะถูกกว่าเวียดนาม เรื่องที่สองคือเหมือนกับเงินเฟ้อในจีนมันยังไม่ค่อยเยอะอัตราดอกเบี้ยในจีนมันยังไม่ค่อยสูง รัฐบาลจีนยังใช้นโยบายการเงินผ่อนคลายได้ แล้วก็มีupside เรื่องหนึ่งที่ผมยังไม่แน่ใจเดี๋ยวผมเฝ้าดูอยู่ เหมือนที่เคยเล่าในรายการน้องแพรว่าคนจีนก็เหมือนคนเวียดนามเนาะเขาเอาเงินออมส่วนใหญ่ 70% ออมไว้ในอสังหา อสังหาจีนมีปัญหาถูกไหมครับ เขาซื้อ property จีนกันปีหนึ่งผมเข้าใจว่า 50-60 ล้านล้านบาทเลยนะ เยอะมากนะ แล้วพอเศรษฐกิจเป็นแบบนี้ราคา property ไม่ขึ้นเนี่ยเขาก็ไม่ซื้อถูกไหมครับน้องแพร ถ้าเขาไม่ซื้อเนี่ยมันก็ต้องมานั่งคิดว่า 50-60 ล้านล้านบาทเนี่ยเขาจะเอาไปทำอะไรต่อมันมีหลายหลาย
อืม
logic เอาไปใช้กินเที่ยวก็ไม่รู้ผมว่าคนจีนไม่ใช้ ถ้าเขาจะไปเก็บล่ะเขาจะเก็บที่ไหน เก็บในแบงก์ดอกเบี้ยก็ไม่ได้เยอะเหมือนเวียดนาม หรือเขาจะมาซื้อหุ้นไหม อ่ะอันนี้ไม่รู้ แต่ถ้าเกิดเขามาซื้อหุ้นเนี่ยเม็ดเงินก้อนนี้เยอะพอนะครับ เยอะพอที่จะทำให้ตลาดมีทิศทางการขับเคลื่อนที่ดี มันต่างกับเวียดนามตรงหนึ่งที่เวียดนามเนี่ยมันยังเป็นประเทศที่ ย้อนกลับไปเหมือนตอนก่อนยุคต้มยำกุ้งเราอ่ะท่านหมูน้องแพรเกิดไม่ทันอ่ะ ตอนนั้นมันเป็นอะไรที่แบบว่า ใครมาชวนเราไปลงทุนอะไร เราไม่ได้อยากลงทุนอ่ะทำธุรกิจมันดีมากเลยอ่ะแต่ทุกคนยังไม่มีเงินเก็บ เรายังเป็นเด็กวัยรุ่นยังแบบหาเงินกินใช้ไปแต่จีนเนี่ย ตอนนี้มันเหมือนมันมีเงินฝากในธนาคารละ มันธุรกิจมัน mature ประมาณนึงจะไปหาธุรกิจใหม่ทำก็ไม่มีละ มีคนทำไปหมดทุกอย่างละเขาก็เลยจะหันกลับมาแล้วเงินมันจะมีโอกาสไหลเข้ามาตลาดหุ้นได้ง่าย เหมือนประเทศไทยเลยนะ ก่อนหน้านี้ พอธุรกิจดีคนเอาเงินไปทำธุรกิจ แต่จริงๆ ตั้งแต่ปี 2000 มั้งพอธุรกิจมันเริ่มไม่ค่อยมีใช่ไหมครับ ทุกคนยังมีเงินอยู่เยอะๆเขาก็เป็นไงครับซื้อหุ้นกันเถอะดอกเบี้ยต่ำพอดีอะไรประมาณอย่างเงี้ย มันจะมีภาวะอย่างเงี้ยมันจะเสริมเรื่องสภาพคล่องซึ่งเวียดนามเนี่ยอาจจะยังด้อยกว่าในเรื่องของสภาพคล่อง แต่ภาพเศรษฐกิจภาพ ความที่จะมีปัญหาในอนาคต เรื่องการขัดแย้งทาง geopolitical เนี่ยเวียดนามไม่มีเลยนะ เวียดนามดูเหมือนมีโอกาสจะเป็น V shape ถ้า GDP ปีหน้าเขาโตได้สัก 6%เนี่ยผมคิดว่าทุกอย่างมันก็จะค่อยๆค่อยๆคลี่คลายไป แล้วก็รวมถึงต้องเฝ้าเรื่องของอัตราเงินเฟ้ออเมริกากับดอกเบี้ยอเมริกานิดนึง เพราะว่าเขาเป็นคู่ค้าสำคัญกัน ถ้าเกิดมัน peak แล้วเนี่ยตลาดหุ้นเวียดนามก็น่าจะกลับได้เร็วกว่า แต่จีนก็ น่าสนเอาเรียนว่าถ้าเวียดนามเป็น นางงามจักรวาลนะครับ จีนก็เป็นรองอันดับหนึ่งแล้วกัน มันสูสีอ่ะเออมันสูสีมันต้องตัดสินด้วยภาพถ่ายอะไรเงี้ยว่าใครแลบลิ้นเข้าเส้นชัยอะไรประมาณเนี้ยคือมันสูสีมาก
โอ้โฮ อืม ค่ะเห็นภาพเลยพี่มี่ถ้าอย่างงั้นคุณผู้ชมก็เลยถามมาว่าแล้วพี่มี่ลดพอร์ตจีนไปแล้วหรือเปล่าถ้าสูสีขนาดนี้
ไม่ได้ลดเลยครับมันลดตัวมันเองครับผมมีที่ย้ายไปนี่คือมี
อ๋อ ค่ะ
หุ้นไทยบางกลุ่มที่ผมขายออกไปแล้วผมเหลือเงินสดผมก็เลยเอาเงินสดก้อนนี้ซื้อเวียดนามเพิ่มไปแต่ยังไม่ได้เพิ่มเยอะนะครับก็อาจจะ 3-4% ของพอร์ตอะไรเงี้ยแต่ก็ดูเชิงไปก่อนทำความเข้าใจไปก่อนก็ยังไม่กล้าแบบ 100% แต่ถ้ามันลงมาอีกนะโอเคผมก็เพิ่มน้ำหนักไปเรื่อยคือถ้ามันลงมาอีกมันก็ความไม่รู้ของเรากับที่ตลาดลดราคาให้มันคงพอสมเหตุสมผลแต่ถ้าเรารู้เท่านี้เราซื้อเท่านี้ก่อนตอนนี้ก็อาจจะ limit ไว้ที่ 5-6% แต่ถ้ามันลงมาอีกตอนนี้มันลงมา 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เนาะถ้ามันลงมาครึ่งหนึ่งเงี้ยผมก็อาจจะลุยมากขึ้นน้องแพรนึกออกไหมก็รู้สึกว่าเอาแล้ววะถึงเราจะรู้น้อยแต่ว่ามันก็มีคนเจ็บแทนเราอะวะก็ถ้าเราทนสักปี2ปีมันก็คงไม่น่าจะผิดไม่น่าจะแพ้
ใครไม่อยากพลาดสาระความรู้เรื่องลงทุนดีๆที่ทันโลก ก็อย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ทันโลกกับ Trader KP ด้วยนะคะ